โอ้โหอันใหญ่รัวๆสว่างอะจนสว่าง
เห็นทั้งทะเลเลย
แล้วดูควันค่ะ
เนี่ยอยากทำตัวแบบนี้เนี่ย ป้าอุตส่าห์พาไปเปลี่ยนชุดเลย
ตูม อุ้ยเสียงโคตรดังอ่ะ
เออยิ่งกว่าปืนอีก
<laughs> โอ้ ไม่ใช่แถมแบบธรรมดา
ค่ะ
โอ้สว่าง โอ้สว่างเลย
นี่นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้ว
อันใหญ่กำลังมา โอ้โหอันใหญ่อันเดียว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แบบสว่างโอ้
มาอีกแล้ว
จากตรงมันมืดสว่างเลยอะ โอ้หันไปข้างหลัง
แล้วแบบ
โอ้โหอันใหญ่รัวๆสว่างอะจนสว่าง
เห็นทั้งทะเลเลย
แล้วดูควันค่ะ โอ้โห มีตบมือที่เจ๊ตบมือไม่ได้
โหแล้วเจ้ยถ่าย เจ้ยถ่ายทันพอดีอ่ะ
เจ๊จะไม่ถ่ายทันได้ไง เอาอีกทีใด
ไม่ป้า
อ๋อ อ๋อ
นั่นน่ะอู้อยู่เลย
หูแต่ว่าเจ๊ถ่ายตลอดเจ๊ไม่ได้ถ่ายทันพอดี